ยังไงอะก็คือเราก็บอกแล้วป่าว่าให้ลงจากรถหน่อยเราจะเอา รถไป <laughs> ผีหลอก <laughs> ไปทางอื่นก็ได้ เอ้า What? มีคนยิงปืนเหรอ เอาเอาเอา เอา เอา เอา
เฮ้ยพี่เดี๋ยวแต่ว่าผมมีของดีจะให้
อะไรล่ะ ว่าชื่อกูขึ้นบนหัวเนี่ย <laughs> เอา อะไรอ่ะเดี๋ยวตีผลไหมอ่ะ เอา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  เอาเอาเอา น่าเบื่อนะผู้เล่นแบบพวกเนี้ยน่าเบื่อมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร น่าจะเด็กมั้งครับโอเคผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม GTA V RolePlay นะครับวันนี้ค่อนข้างจะรีบหน่อยนะพอดีว่าไม่รู้ว่าเขามีอะไรตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรงสอนอไงเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ โอ้โหเสียเวลาชิบหายเลยโทษครับผมขอรถหน่อยครับขอเอารถออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ แล้วมายืนบนรถกูเต็มเลย เอาเฮ้ย
ไม่ก่อน
อะ
เฮ้ยรถทำไมวะ
เอ๊ะ กูล็อกรถเลยดิ เอา
ถอยรถได้บนเนี้ย
เอา
กูเห็นแค่ซื้อมือถือตอนช่วงมันจะตัวเล็ก
เอา
นิ่งๆครับนิ่งๆ
รถ
ใครลบทิ้งเลย
โอ้โห
รถกูล่ะผมว่าไม่ฟังหรอกดูมันวุ่นวายว่ะเขาน่าจะแจ้งแค่เรื่องกฎเซิร์ฟอะถ้าบอกว่าเรื่องเดิมๆก็คือน่าจะเคยพูดมาแล้วล่ะ เอ้ามันเอารถกูเข้าพาวไปเลยเหรอเมื่อกี้แสดงว่าต้องเป็นหน่วยงานรัฐแน่ๆถ้าเอารถเราไปพาวได้คืออยู่ดีเขาก็มาเอาเราออกจากรถแล้วเขาก็พารถเราเข้าพาวไปคือแบบเอาแบบวัด ยังไงอะก็คือเราก็บอกแล้วป่าว่าให้ลงจากรถหน่อยเราจะเอา รถไป <laughs> ผีหลอก <laughs> ไปทางอื่นก็ได้ โอเค วันนี้นะครับผมจะ อยากลองไปแบบว่า เนี่ยไป สุ่มในเมืองดูดิว่า เราจะ ได้อะไรดีๆมาไหมนะครับเพราะว่าราคาเพชรมันค่อนข้างจะสูงเนาะใช่ราคาทองคำด้วย แล้วก็มันจะมีพวกกระชงกัญชาอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าถ้าไปทำเนี่ยตำรวจจะวิ่งไปจับหรือเปล่านะ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมจะลองทำงานแบบนิดๆหน่อยๆดูแล้วกันช่วงนี้นะครับเผื่อเราได้มีโอกาสซื้อรถสวยๆบ้างนะครับโอเคแต่วันนี้เราไปที่เมืองกันก่อนแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะต้องไปซื้อไอ้นั่นก่อนแน่ๆเลย ซื้อที่ขุดน่ะ พั่ว ไม่ใช่ pickaxe <laughs> ตรงนี้ผมคิดว่าซื้อตรงนี้แน่ๆ ระบบเบรกแบบใหม่ นั่นไงใบหญ้าขุดเหมือง 10,000ซื้อใบอนุญาตแทนวะ เจาะ1ก้อนได้หินมาเท่าไหร่ ได้หินมา1แร่2โอเค นักเก็ตทองแดงอ๋อโอเค Metal Scrap นี่มันน่าจะเป็นเหล็กปะ ทองแดงแร่ดิบ โหมันจุได้ เยอะอยู่นะ อ๋อโอเค เฮ้ยได้ทองว่ะ ดีดีดี โอเคมันจุได้อย่างละ1 2 3 3โอเค น่าจะสูงสุด300นะ งั้นเราขุด ได้ ผมคิดว่าเราน่าจะใส่รถได้อีกแหละแต่ว่า ถ้าเราใส่รถเนี่ยมันก็น่าจะนานขึ้นไปอีกปะ มันขุดเกินเวลาหุยทอง อูถ้าทองได้ง่ายขนาดนี้ก็ ไหนดูราคาทองหน่อย โหถ้าราคาทองก็ก้อนหนึ่งก็ 4,000 นะ แท่งหนึ่งสิมันก็น่าจะต้องไปโปรเซสอีกใช่ น่าจะต้องจำนวนลดลงมาปะอย่างเช่นว่าสองก้อนทองได้ทองแท่งหนึ่งแท่งอะไรเงี้ยไม่รู้ดิน่าจะเยอะกว่านั้นปะ หึ เสียงอะไรวะ อุ๊ย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเมื่อกี้ Diamond Damn <laughs> อุ้ย ฮะ ฮะ อะไรวะ ฮะ เอา ฮะ ฮะ What? มีคนยิงปืนเหรอ เอาแล้วมันยิงใส่รถกูนำเบ้อเมื่อกี้เห็นวิถีกระสุนมาจากทางนู้นอะ ไม่รู้ดิไม่ได้ยินเสียงปืนนะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นวิถีกระสุนอะ แล้วรถกูน้ำมันรั่วเนี่ยนะ กระจกแตกด้วย เนี่ยเห็นไหมรูกระสุนเนี่ย เนี่ยรูกระสุนนะ คุณเห็นไม่ได้อะ เฮ้ย คุณเห็นไม่ได้ ถ้าเราไม่อยู่บนรถน้ำมันก็ไม่ลดใช่ปะ อ้าวยางรั่วอีกไอเวนเลย รถกูเป็นไรเนี่ยแล้วไม่ขึ้นเฉยเลยเอา ฮะ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโจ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  เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหนนี่ หมดยัง เฮ้ย เฮ้ยเจอ เอาเอาเอา เอา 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 เฮ้ยเจอ เจอ อ้าว เจออ้าวเฮ้ย ของในตัวหายหมดเลยอ่ะ อ้าวแล้ว diamond กู อ้าวแล้วกูไปอยู่ตรงนี้ยังไงเนี่ยอ้าวกูไปอยู่ข้างบนนะไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอเค ได้ diamond ขึ้นมา แล้วก็พอใจนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาอัดต่อใหม่พรุ่งนี้ นะแต่ก็ทำให้คลิปเดียวเหมือนเดิมแหละ หมดอารมณ์แล้วโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรบ้างไม่รู้งงไปหมดแล้ว เฮ้ย โอเคครับผม warp มาอีกวันนะแล้วกูก็ยังจิ้มเมืองไม่ได้อ้าว เฮ้ยเจ้า อะไรวะ กูแหลกอะ ว้าว ของดีซะด้วย เรากดแล้วเราต้องรอ ใช่ปะ โอเค อย่าไปกดย้ำดีกว่านะเดี๋ยวโดนเด้งแบบวัน
ไปด้วยกันป่ะ
<laughs> อ้าวขอบคุณครับผม เฮ้ยน่ารัก
มี metal ขาย steel bar ขายผมป่ะ
นะอะไรนะครับ
มี metal กับ steel bar ขายผมป่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
หินสามชั้นอะ
เอ้เป็นท่อน scrap นี่เหรอครับ
ใช่ใช่ metal scrap
มีอยู่20อะครับ ผมมีแค่20เองอะ
ขอซื้อต่อได้ปะ
ได้ครับได้
20 อัน 200,000 นะครับ
ขอบคุณครับ ขายอย่างงี้ก็ได้เหรอ แสดงว่ามันต้องมีราคาแน่เลยตัวเนี้ยแต่ว่า <coughs> มันน่าจะเป็นเหล็กมั้งถ้าผมคิดนะน่าจะเป็นเหล็กหรือเปล่าน่าจะใช่อะ ถ้าเขาถามซื้ออย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบ something ที่แบบค่อนข้างจะโอเค <laughs> ก็อยากลองกลับไปขุดแล้วก็ไป process ขายดูนะมันจะได้เท่าไหร่ โอเคเสร็จแล้ว ทีนี้ประเด็นคือเราจะเข้าไปในเมืองยังไงอะ เดี๋ยวนะแถวนี้ไม่มีรถ NPC มีแท็กซี่อยู่4คนเอ้ย งี้ก็โทรเรียกแท็กซี่ได้ดิ
A few moments later.
ฮะ โอ้โหรถแท็กซี่อย่างเฟี้ยว
ไปไหนแล้ว
ไปเผาครับผม
พาบนหรือเปล่าในเมือง
ในเมืองแล้วกันครับ
ไม่เอาจะไปพาบน
เงี้ย
<laughs>
ตามแท็กซี่สะดวกเลยครับ เหี้ย รถแท็กซี่มันอยากเฟี้ยวอ่ะ
ได้ดิ
กูสงสัยว่ะ แท็กซี่ไม่จับพวงมาลัยเหรอ เฮ้ย เฮีย มึงขับรถยังไงวะเนี่ย
มันทำอะไรที่เมืองอะ
มาขุดเมืองสิครับ ถามแปลกๆมาทำอะไรที่เมือง มีค่าบริการไหมครับเมื่อกี้เสียงกระตุกอ่ะ
ฟรีครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมว่าแวะเติมน้ำมันสักหน่อยดีกว่า
อ่ะพี่เอาให้ไปกินขนมไป ขึ้นมา อ้าวสวัสดีพี่เกม
ฮะ
สวัสดีครับพี่
ฮะ
ฮะ
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ใช่เรารู้จักกัน
ใช่เหรอ
ใช่พี่ให้เองใช่พี่ใช่พี่เกม
อ้าว
ผมรู้จักพี่
รู้จักได้ไงอะ
พี่ไม่รู้จักผมอะเด
ใช่
เฮ้ยพี่งงอะดิ
ก็งงดิ
ผมก็ทักไปมั่วแหละไม่ต้องห่วงหรอก
ใช่เหรอ
ใช่เฮ้ยพี่เดี๋ยวแต่ว่าผมมีของดีจะให้
อะไรล่ะ เออว่าชื่อกูขึ้นบนหัวเนี่ย <laughs>
อ่า คือของดีแหละ เอ็งลงหน่อย
ไม่โดนรวบใช่ไหม
<laughs> ผมมาแจกจ่ายครับ <laughs> เฮ้ยแค่อันสองอันไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่
แล้วเจอกันครับพี่
โอเคครับ
เออ <laughs> เชิญยิ้มตามสบาย
ใครวะ สรุปคือเขาเห็นชื่อบนหัวเราเขาเลยก็ทักว่าอ้าวสวัสดีครับพี่เก็บอ๋อเหรอ เคเคเค น้ำมันเนี่ย45 ดอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรถูก ใส่ถังเท่าไหร่อ่ะใส่ถัง 1,000 10,000ใส่ถังมันแพงกว่า ใส่ถังแพงกว่า โอเคใส่ถังแพงกว่า อะไรวะเนี่ย ถังรถกับถังน้ำมันมัน งง หาอะไรกินก่อนดีกว่า โอเคเสร็จแล้วทีนี้มันจะยุ่งยาก ตรงที่ต้องหาที่ขายนี่แหละถ้าเคยขายแล้วมันก็ชิวอะเฮ้ยเรามีเข็มขัดหนังอยู่ในรถ40เลยเหรอวะเอ้า <laughs> พอดีเลยเอาไปขายด้วย น่าจะเข้าตรงนี้ปะ เนี่ยไอ้ตรงซอยเล็กๆเนี่ยใช่แน่ๆใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆ โอเค ถ้าขายก็ต้องขายกับยายเจนี่นั่นไง นะ เสนอขายเพชร1อัน ได้แค่1เหรอ 20,000ต่ออันเหรอ เฮ้ยราคาลดลงเรื่อยๆว่ะ ปกตินี้ขายเพชรนี้ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่อะได้ทีเท่าไหร่
แรกๆรู้สึก 27,000 มั้งฮะแล้วก็ลดลงมาเรื่อย
ถ้าได้หมื่นหมื่นก็ยกเลิกเอาใหม่กดใหม่ยกเลิกกดใหม่ ต้องได้ 20,000อ่ะ20,000ค่อยกด
อ๋อ อ๋อ
10,000มันน้อยไป
โอเคครับ อ๋อก็คือเราต้องแบบเสนอแบบจนกว่าที่จะได้แบบราคาที่แบบโอเคใช่ไหมแล้วกูก็ดันแบบขายไปโอเคโอเคโอเค get ละ ก็เหมือนแบบการเสนอใช่ไหมอ๋อ นานจังวะ นานจังอะ อ้าวยาวเลย
เซิร์ฟแม่งรีเลย์ที่หาย
โอเคแสดงว่าไม่ใช่กับเรา <laughs>
หน่วงเนี่ย บอกแล้วร้องนานเนี่ย
เดี๋ยวไปขายอย่างอื่นก่อนแล้วกัน อุ้ยบันไดเหรอไม่รู้โทษโทษ เพชรแบบ ค้างไปแล้วอะคนซื้อหลับ <laughs> สงสัยเวลาพักงานพอดี <laughs> ยังไงไม่กดขายไม่ได้ แล้วยังไง อ้าว อะไรวะ โอเคเดี๋ยวเรารีบมาขายในนี้ดีกว่า โอเค ผมต้องดิสออกเข้าใหม่อ่ะ <laughs> ทองคำได้มา100,000นะฮะ แล้วก็ ทองแดงได้มา 40,000โอเค โอเคถึงลายเพชรแล้ว มา เสนอสิ ค้างเฉยอ้าวงงงงสิงง ค้างอีกแล้วเหรอ มันค้างอะครับ เฮ้ย มันค้างเฮ้ย เฮ้ยหลับแล้วเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลหลับแล้วหลับเหรอ ฮัลโหล ยืนตัวแข็งเชียว สวัสดีฮะขอต้อนรับเข้าสู่วันที่3ของการอัดคลิปฮะ <laughs> คือคลิปนี้ผมอัดแล้ว3วันนะปกติอัดแค่วันเดียวแค่แบบชั่วโมง แต่วันนี้แบบอัดมา3วันแล้วยังไม่จบเลย โอเค ตอนนั้นเราขายทองไปใช่ไหมแล้วผมก็ดีดออกจากเซิร์ฟไปพอเข้ามาอีกทีนึงอะทองมันยังอยู่เว้ย คือตอนนั้นน่ะเราขายทองไปแล้วเว้ยแล้วก็ ขายแล้วก็ดิดออกไปเพราะว่าเซิร์ฟมัน lag นะครับผมก็เลยดิดออกคือแบบดิดไม่เล่นแล้วนะครับ แต่พอเข้ามาวันนี้ มันยังอยู่ฮะ <laughs> โอเคนะครับไปขายใหม่ก็ได้ โอเค มา <laughs> ขายยากขายเย็นเหลือเกิน ไปเสนอ 25,000 เอาครับเสนอไปอีกเม็ดหนึ่ง 24,000 เอาครับ 25,000 อุ้ย <laughs> ช่วงหลังขายดีวะเหลือเท่าไหร่แล้ววะ เหลือ3เม็ดละอ่ะ1เม็ด ใช่ไหมจ๊ะ22,000เอาครับ เอาช่าง ไป22,000เอาสิ ไปเม็ดสุดท้าย เท่าไหร่ <laughs> 10,000ไม่เอา อ๋อ เยี่ยม เดี๋ยวไปขายเข็มขัดที่เราเหลืออยู่ด้วยนะ โอเค 40 ได้มา140,000โอเค กว่าจะถึง ขายหินครับ เอาไป200ก้อนได้เท่าไหร่ 20,000 โอเค ก็ได้ โอ้โห <laughs> แรงเกิน อะไรวะ คืออะไรวะ เขามายืนจ้องหน้าเราทำไมวะ
โล โล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโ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 ล
โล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  อะไรของเขาวะ เดี๋ยวผมไป ที่ขายรถกันสักหน่อยดีกว่านะฮะ ไปดูรถ ตอนนี้ผมสนใจอยู่2คันเว้ย ก็คือคันนี้นะฮะ 600,000 แล้วก็ ไอ้คันเนี้ย 500,000 นะ ทรงมันดูสวยดีนะครับ ซึ่งผม เลือกไม่ถูกจริงว่ะ แต่ผมว่า เอาไอ้คันนี้ก่อนแล้วกันนะ มันดูแบบ เฟี้ยวดีอะ จัดไปฮะ enter แล้วก็ yes โอเค ว้าว ได้สีเขียว โอเค เดี๋ยวเราไปลองความเร็วกันสักหน่อย ไปเส้นนี้แล้วกันนะ โอเค ไปร้านค้าตรงนี้แล้วกัน ดูว่ามอไซคันนี้ความเร็วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ มีแหลกแน่ๆเลยผมว่า177ยังเร็วไม่เท่ารถ คันเล็กๆเราเลย แต่ก็ โอเค 180 มันเป็นมอไซค์นะ แต่ผมชอบสีฟ้านะ เดี๋ยวค่อยเอาไปแต่งเปลี่ยนสีแล้วกัน เอาไปตอนนี้เลย ไม่ได้หรอวะ จัดไป เอ้ย อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ หมอจะเอารถมาถูคนอื่นไม่ได้นะหมอ ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่เสียงเหมือนผู้หญิง โอเค เราจะมา เอานี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้มันคืออะไร Air Filter เหรอ มอไซค์ไม่น่ามีปะ เอ้ย ผมเสียเงินค่าอะไรอะ ค่ากดเข้าดูเหรอ งั้นเดี๋ยวเราหาเกี่ยวกับสีเลยแล้วกัน จะได้ไม่ลำบาก อันนี้สีนีออนน่าจะข้างล่างรถปะ รถมอไซค์มันน่าจะไม่ได้ใส่ ใช่ปะ เออ อ้าว อะไรอ่ะ เดี๋ยวตีผลไปอ่ะ เอา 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 อะไรของเขาวะ เอ้า What อะไรของมันวะ ส่งผมพาวได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ แต่ผมขึ้นรถไม่ได้นี่หว่า ผมน่าจะต้องออกเองนั่นแหละ
ขึ้นได้ไหม ทำไมอ่ะทำไมขึ้นรถไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ มันกดแล้วมันไม่ขึ้นให้
ลองขึ้นหน่อยดิ
น่าจะบั๊กที่ตัวผมมั้งเนี่ย
ไปนะ อืมน่าจะบางตัวลองออกเข้าใหม่
โอเคครับ
ถ้าเข้ามาแล้วขึ้นรถได้แล้วรถมันขยับไม่ได้ให้กด E กด E เข้าร้านแต่งรถแล้วกดออก
โอเคครับผมได้ครับ
ใช้ปุ่ม delete ไอ้ปุ่ม delete ที่ลบข้อความนะอย่าใช้ ESC
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เมื่อกี้มันชื่ออะไรวะ ตัวผมบั๊ก <coughs> เออช่างแม่งเหอะ ว่าจะคุยกับตำรวจหน่อย น่าเบื่อนะผู้เล่นแบบพวกเนี้ย น่าเบื่อมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร น่าจะเด็กมั้งครับ ช่างมันเถอะ เดี๋ยว หมดลมแล้ว ไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์เรื่องรถต่อนะ อาจจะเป็น stream นะฮะ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปละ เดี๋ยวตัดคลิปลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม EP หน้า part หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye ครับผม